เรื่องราวดังต่อไปนี้ ครูบาอินทรปัญญาวัฒโน ท่านได้เทศนาธรรมให้ญาติโยมได้ฟัง แอดมินได้สรุปโดยย่อ เลือกเนื้อหาบางตอนเพื่อให้กระชับ ปรับให้เข้าใจง่ายรายละเอียดดังนี้ คุณไสยมนต์ดำ เสน่ห์ยาแฝด น้ำพุทธมนต์ช่วยได้ มีคนคนหนึ่งถูกทำเสน่ห์มาขอให้ครูบาช่วย เด็กคนนี้ที่ถูกทำเสน่ห์ก็รู้ตัว คิดถึงแต่เขาจะไปหาคนคนนั้น มาให้ครูบาช่วยแก้ ท่านก็เมตตาเลยทำน้ำพุทธมนต์ให้ดื่ม ดื่มจนหมดขวด สักครู่เดียว ร้อนวูบวาบวูบวาบออกจากตัวใจก็วิววิว ครูบาท่านกล่าวว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หายแล้ว ท่านบอกให้สวดพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ สิบเก้าจบ ให้รักษาตัวเอง อย่าไปเข้าใกล้พวกที่ทำเดรัจฉานวิชา จะทำให้เป็นโทษเป็นภัยแก่ตนเอง พวกที่ทำเสน่ห์ให้รักให้หลง วิชานี้มันมีอยู่ ท่านแนะนำให้แก้ด้วยตัวเองโดยการสวดพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ สิบเก้าจบ ดังที่กล่าวไว้แล้วเบื้องต้น สวดทุกวันจะป้องกันอันตราย สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ได้ไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีมากระทบมาบังเกิดกับใจเรา โดยการให้เราไหว้พระสวดมนต์ ปฏิบัติศีลธรรมกรรมฐาน การให้ทานจะแก้กรรมบางอย่างที่เบาบางลงได้ การรักษาศีลยิ่งดี จะช่วยแก้กรรมที่ไม่หนักหนาสาหัสจนเกินไป แก้ได้ และถ้ากรรมหนักจริงๆ จะต้องแก้ด้วยกรรมฐานจึงจะพ้น เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ เรื่องที่สองเป็นการเติมน้ำมัน เติมไฟประทีปให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง แก้กรรมเคราะห์หนัก ทำตามนี้แล้วชีวิตจะดีขึ้น อานิสงส์อีกอย่างหนึ่ง คือประทีป เวลาไปวัด ใครที่ตกอับที่สุด บูชาน้ำมัน เติมไฟบูชา ให้ชีวิตสว่างไสวรุ่งโรจน์ หรือบริจาคค่าไฟ หลอดไฟฟ้าไปที่ไหนวัดไหนก็ทำไป อธิษฐานจิตให้ชีวิตรุ่งเรือง แต่ต้องสร้างบุญสร้างกุศลของเราเอาไว้ ท่องอิติปิโสอย่าได้ขาด ใส่บาตรอย่าได้เว้น หรือใส่ข้าวพระพุทธรูป กวาดวัด เพื่อให้จิตใจดีงาม แก้กรรมไปในตัว หรือถ้าใครกรรมหนัก แบบเป็นมะเร็ง ให้ไปปล่อยปลา ห้าสิบหก ตัว เท่าคุณพระพุทธเจ้า ใครป่วยหนักให้ไปถวายยากับพระสงฆ์ที่อาพาธ และถวายภัตตาหารแก่พระสงฆ์ไปทำที่วัดไหนก็ได้ ปล่อยปลา ห้าสิบหก ตัว อธิษฐานอุทิศให้ปู่ย่าตาทวด นี่คือสิ่งที่ญาติโยมทำได้ ทำไมต้อง ห้าสิบหก ตัว คุณพระพุทธเจ้า ห้าสิบหก คุณพระธรรม สามสิบแปด และคุณพระสงฆ์ สิบสี่ เท่ากับ ร้อยแปด ปล่อยปลาไปแล้วกวาดวัดให้ทำ สวดมนต์ให้ทำ หมั่นกรวดน้ำ ฝากพระแม่ธรณีนำส่ง พ่อแม่ญาติพี่น้อง เจ้ากรรมนายเวรของเราด้วย และเทวดาที่รักษากองบุญกองกุศลของเรา ซึ่งบุญบารมีทั้งหมดทั้งมวลนี้ ก็พอสมควรกับญาติโยม ขอให้โยมพึ่งพระรัตนตรัย กายกรรมเมนะ ด้วยกาย วาจา ใจ ข้าพเจ้าขอขมากรรม ต่อพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขอขมากรรมต่อพ่อแม่ ขอขมากรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรที่เราได้ล่วงเกินท่าน และสรรพสัตว์ที่เราได้เข็นฆ่าราวีเขามา ทำแบบนี้อธิษฐานทุกวัน กรวดน้ำทุกวัน ใส่บาตรอุทิศบุญที่เรามี ภาวนายิ่งดี สิ่งไม่ดีจะพ้นไป ขอให้เชื่อ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วหมั่นภาวนาให้จิตสงบ ถ้าทำจิตใจของเราให้สงบแล้ว ทุกอย่างจะดีขึ้น ไม่มีตกต่ำแน่นอน สาธุ